สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันในแบบฝึกหัดตรวจสอบความเข้าใจในหน้า สี่สิบแปด ซึ่งเป็นแบบฝึกหัดตรวจสอบความเข้าใจในเรื่องของโจทย์ปัญหาร้อยละที่เกี่ยวกับกำไรหรือว่าขาดทุนนะคะ แบบฝึกหัดตรวจสอบความเข้าใจทั้ง สี่ ข้อนี้จะมีวิธีการคิดและวิธีการทำอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง แม่ค้าซื้ออาหารสดมาทำอาหาร สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทเมื่อขายหมดได้กำไร หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ แม่ค้าขายอาหารได้เงินเท่าใด สองพันสองร้อยห้าสิบ ในที่นี้คือเงินที่แม่ค้าไปซื้ออาหารมาดังนั้น สิ่งนี้คือทุนนะคะ และบอกว่าได้กำไรมาถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ โจทย์ถามหาราคาขาย วิธีการที่ครูจะใช้ในการแก้โจทย์ปัญหาหน้านี้ ครูจะใช้ในเรื่องของเศษส่วนของจำนวนนับนะคะซึ่งแบบฝึกหัดที่แล้วคือแบบฝึกหัด ห้าจุดเก้า ครูฟูได้แสดงวิธีทำให้ทุกคนดู สอง วิธีนะคะ คือวิธีที่หนึ่งจะเป็นการใช้บัญญัติไตรยางศ์และวิธีที่สองคือจะใช้ในเรื่องของเศษส่วนของจำนวนนับ อ่า ความถนัดของครูฟู ครูฟูคิดว่าครูฟูจะใช้วิธีที่สองนะคะ คือใช้เศษส่วนของจำนวนนับ หรือว่าหากใครอยากจะใช้วิธีอื่นก็ได้เหมือนกันนะคะ จะได้คำตอบเท่ากันเนาะ วิธีทำนะคะ เราก็มาดูกำไร หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโจทย์ให้มาว่า แม่ค้าซื้ออาหารสดมา สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท ดังนั้นจะได้กำไร เราก็นำ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ มาเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้เท่ากับเศษ หกสิบสอง ส่วน หนึ่งร้อย และคูณกับทุนนะคะ คือ สองพันสองร้อยห้าสิบ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาตัดทอนกันนะคะ หนึ่งร้อย และ สองพันสองร้อยห้าสิบ เราก็สามารถตัดศูนย์ได้เนาะ ศูนย์ตรงนี้หนึ่งตัว สามารถไปตัดกับตรงนี้ได้หนึ่งตัว และตรงนี้ลงท้ายด้วยศูนย์และห้า เราก็สามารถใช้แม่ห้าตัดทอนได้เช่นเดียวกันนะคะ ห้าไปหารสิบได้สอง ห้าไปหารยี่สิบสอง ตรงนี้ได้สี่นะคะ ห้าคูณสี่ได้ยี่สิบ ดังนั้นเหลือเศษสอง เราก็นำสองมาเขียนหน้าเลขห้าแบบนี้กลายเป็น ยี่สิบห้า ห้าไปหารยี่สิบห้าได้ห้า ทีนี้เหลือสองกับหกสิบสอง เราก็สามารถใช้แม่สองตัดทอนอีกได้นะคะ สองไปหารสองได้หนึ่ง สองไปหารหกได้สาม สองไปหารสองได้หนึ่ง จะได้สามสิบเอ็ดคูณสี่สิบห้า มีค่าเท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า บาท หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า ตรงนี้ยังไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการนะคะ โจทย์อยากทราบว่าแม่ค้าขายได้เท่าใด แต่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า ที่เราคำนวณมานั้น เป็นเงินกำไรที่เกินมานั่นเอง เราก็ต้องไปคำนวณต่ออีกเล็กน้อยนะคะ ว่าดังนั้น แม่ค้าขายอาหารได้เงิน เราก็นำเงินทุนของแม่ค้าคือ สองพันสองร้อยห้าสิบ รวมกับกำไรที่เราคำนวณมาได้ด้านบนตรงนี้นะคะ คือ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า ก็จะได้ราคาขายของแม่ค้าออกมาคือ สามพันหกร้อยสี่สิบห้า บาท เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ในข้อที่หนึ่ง ต่อมาข้อที่สอง คุณซื้อกล้องถ่ายรูปราคา ห้าพันหกร้อย บาท ขายต่อให้จอมขาดทุนร้อยละ ยี่สิบห้า ขุนขายกล้องถ่ายรูปขาดทุนกี่บาท และขายไปในราคาเท่าใด ห้าพันหกร้อย บาทตรงนี้เป็นราคาที่ซื้อมาหรือว่าราคาทุนนะคะ และบอกว่าขาดทุนร้อยละ ยี่สิบห้า โจทย์ถามอยู่สองคำถามในข้อนี้คือ ถามว่าขาดทุนกี่บาท และถามว่าขายไปในราคาเท่าใด เราก็จะใช้ในเรื่องของเศษส่วนของจำนวนนับเหมือนเดิมนะคะ ขาดทุนร้อยละ ยี่สิบห้า และโจทย์บอกว่าขุนซื้อกล้องถ่ายรูปราคา ห้าพันหกร้อย บาท จะได้ว่าขาดทุน เราก็เขียนร้อยละ ยี่สิบห้า ในรูปเศษส่วนจะได้เท่ากับเศษ ยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย นำไปคูณกับราคาทุนนะคะ คือ ห้าพันหกร้อย ตรงนี้เราก็ตัดทอนนะคะ สามารถตัดศูนย์ได้เลย ศูนย์จาก หนึ่งร้อยสอง ตัวไปตัดกับศูนย์ของ ห้าพันหกร้อย ได้สองตัว จะได้ ยี่สิบห้า คูณ ห้าสิบหก ตรงนี้ ได้เท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ดังนั้น ขุนขายกล้องถ่ายรูปขาดทุน หนึ่งพันสี่ร้อย บาท แต่ยังไม่จบเท่านี้นะคะ ต้องมาหาต่อว่าขายไปในราคาเท่าใด การที่จะหาว่าขายไปเท่าใดนั้น เราก็นำราคาทุนคือ ห้าพันหกร้อย ในเมื่อขาดทุนก็ต้องลบกับราคาที่ขาดทุนไป หนึ่งพันสี่ร้อย บาท จะได้ว่าขุนขายกล้องไปในราคา สี่พันสองร้อย บาท ข้อที่สาม ต้นทุนในการผลิตเสื้อยืดตัวละ แปดสิบ บาท ร้านค้าต้องการกำไร หกสิบเปอร์เซ็นต์ ร้านค้าจะต้องติดราคาขายเสื้อยืดตัวละเท่าใด และได้กำไรตัวละกี่บาท แปดสิบ ในที่นี้ก็คือต้นทุนเสื้อยืดหนึ่งตัวนะคะ บอกว่าอยากได้กำไรถึง หกสิบ เปอร์เซ็นต์ โจทย์ถามว่าต้องติดราคาขาย ก็คือพูดถึงราคาที่ต้องขายใช่ไหมคะ และถามว่าได้กำไรเท่าใด ลักษณะข้อสามจะคล้ายๆกับข้อสองเลยเนาะ แต่เปลี่ยนจากขาดทุนในข้อที่สองเป็นกำไรแทนนะคะ ในข้อนี้ กำไร หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต้นทุนในการผลิตเสื้อยืด ตัวละ แปดสิบ บาท จะได้กำไรตัวละ เราก็เขียน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ให้อยู่ในรูปเศษส่วนจะได้เท่ากับเศษ หกสิบ ส่วน หนึ่งร้อย คูณด้วยต้นทุนเสื้อยืดหนึ่งตัวคือ แปดสิบ เราก็ตัดทอนเหมือนเดิมนะคะ โดยสามารถตัดศูนย์ได้เลย ศูนย์ตรงนี้หนึ่งตัว สามารถไปตัดกับ แปดสิบ ได้หนึ่งตัว และเหลือศูนย์อีกหนึ่งตัวตรงนี้ สามารถไปตัดกับ หกสิบ ตรงนี้ได้หนึ่งตัว เหลือ หก คูณ แปด ได้เท่ากับ สี่สิบแปด บาท ดังนั้นร้านค้าได้กำไรตัวละ อ่ะ เรามาตอบคำถามนี้ก่อนนะคะ ว่าได้กำไรตัวละ สี่สิบแปด บาท และมาหาต่ออีกนะคะว่าต้องขายในราคาเท่าใด เราก็นำต้นทุนของเสื้อยืด แปดสิบ บาท บวกกับกำไรหนึ่งตัวที่เราได้มาจากด้านบนนะคะ คือ สี่สิบแปด บาท แปดสิบ บวก สี่สิบแปด ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาท ต่อมาข้อที่สี่ ข้อสุดท้ายนะคะ บอสซื้อเสื้อกันหนาวราคา ห้าร้อยสี่สิบ บาท นำไปขายต่อให้เพชรได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพชรซื้อเสื้อกันหนาวตัวนี้ราคาเท่าใด ห้าร้อยสี่สิบ บาท คือราคาเสื้อที่บอสซื้อมาคือต้นทุนนะคะ ขายต่อให้เพชรได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โจทย์ถามว่าเพชรซื้อเสื้อกันหนาวตัวนี้ราคาเท่าใด คำว่าเพชรซื้อเสื้อตรงนี้อีกความหมายหนึ่งก็คือบอสขายให้ โจทย์ถามหาขายนะคะ เผื่อบางคนสับสนว่าเอ๊ะ ดูแค่คำว่าซื้อกับซื้อเฉยๆ ทุกคนต้องดูดีๆนะว่าบอสซื้อกับเพชรซื้อเนี่ยหมายถึงบอสขายให้เพชรนะคะ กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และบอสซื้อเสื้อกันหนาวราคา ห้าร้อยสี่สิบ บาท จะได้กำไร เขียน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ให้อยู่ในรูปเศษส่วนจะได้เท่ากับเศษ ยี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย คูณกับต้นทุนที่โจทย์ให้มาคือ ห้าร้ ร้อยสี่สิบ เราก็มาตัดทอนนะคะ ศูนย์ตรงนี้หนึ่งตัว สามารถตัดกับตรงนี้ได้หนึ่งตัว และศูนย์อีกหนึ่งตัวก็สามารถตัดกับยี่สิบตรงนี้ได้หนึ่งตัว เหลือสองคูณห้าสิบสี่ได้เท่ากับหนึ่งร้อยแปดบาท ตอนนี้เราได้มาแล้วนะคะว่าได้กำไรหนึ่งร้อยแปดบาท ดังนั้นเพชรซื้อเสื้อกันหนาว ตัวนี้ ราคานำต้นทุนนะคะคือห้าร้อยสี่สิบบวกกับกำไรที่เราคำนวณมาได้คือหนึ่งร้อยแปดบาท จะได้คำตอบมานะคะว่าเพชรซื้อเสื้อกันหนาวตัวนี้ราคาหกร้อยสี่สิบแปดบาท เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัดตรวจสอบความเข้าใจในหน้า สี่สิบแปด หากใครมีข้อสงสัยตรงไหนเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะคะ และพบกันใหม่ในแบบฝึกหัดหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ